ปิดท้ายกันที่โคราชพร้อมจัดกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ห้องสีมาแกรนด์บอลลูม โรงเรียนโรงแรมสีมาธานี นายมงคลวิมลรัตน์อธิบดีกรมพลศึกษา พร้อมด้วยนายวิจิตรกิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาร่วมแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โคราชเกมส์ ภายในงานมีนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา พันตำรวจเอกอดิศรสุวรรณรักษ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์ชัยพลสุขโต รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา นางรุ่งทิพย์บุกขุนทศ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมา และนายชนบรรลือ วัฒนพันธ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาร่วมแถลงข่าว โดยโคราชกรมพลศึกษาเตรียมจะจัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเจ็ด โคราชเกมส์ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ โดยจะมีการแข่งขัน สิบเอ็ด ชนิดกีฬา ประกอบด้วยกรีฑา กอล์ฟ เกตบอล แบดมินตัน เปตอง วูดบอล หมากรุกไทย เซปักตะกร้อ ตะกร้อวงเตะทน ลีลาศ แอโรบิกมวยไทย และประกวดร้องคาราโอเกะ ลูกทุ่ง ลูกกรุง ซึ่งมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จาก เจ็ดสิบหก จังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานครเข้าร่วมการแข่งขันกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คน นอกจากนี้ยังได้ประชุมเตรียมความพร้อมหลังลงพื้นที่สำรวจสนามแข่งและเตรียมความพร้อมด้านต่างๆระหว่างกรมพลศึกษากับคณะกรรมการจัดการแข่งขันของจังหวัด โดยมีการสำรวจสนามแข่งทั้งหมด สิบเอ็ด สนามก่อนที่จะนำข้อมูลมาสรุปและเริ่มทำการแข่งขันโดยความพร้อมของสนามแข่งขันนั้นพร้อมทุกสนามแล้วซึ่งจะมีการนำนักกีฬาเข้าไปแข่งขันในห้างทั้งสามแห่งของโคราชประกอบไปด้วยโทมิโน ทเวนตี้วัน โคราช เดอะมอลล์โคราช และเซ็นทรัลโคราช เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุ ส่วนกีฬาจะต้องแข่งขันกันกลางแจ้ง ได้แก่กรีฑา กอล์ฟ เปตอง วูดบอล และเกตบอล ก็มีสนามแข่งขันที่พร้อมทำการแข่งขันแล้วเช่นกัน ซึ่งทางด้านนายมงคลวิมลรัตน์อธิบดีกรมพลศึกษาเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดกีฬา เชื่อมั่นว่าโคราชพร้อมทุกด้าน ส่วนทางด้านนายวิจิตรกิจวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า เรามีความโดดเด่นในด้านกีฬา ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬามาหลายรูปแบบแล้ว การแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา คณะกรรมการการจัดการแข่งขัน ได้เห็นถึงการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุ ที่จะเข้ามาร่วมแข่งขัน ซึ่งจะเป็นกลุ่มตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จึงมีการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาในร่ม ให้จัดการแข่งขันบนห้างชั้นนำทั้ง สาม ห้างของโคราช ซึ่งทั้ง สาม ห้างล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์จัดการแข่งขันกีฬาระดับใหญ่ๆมาแล้วทั้งสิ้น อีกทั้งให้ความอนุเคราะห์ร่วมมือกับจังหวัดนครราชสีมาด้วยดีเสมอมาตลอดค่ะ